ศาลเจ้าปู่ลือคำหาญ ลานอโศกประสานใจ งามผ้าไหมกุดแห่ ศักดิ์สิทธิ์แท้พระธาตุเมืองพิน ไหลหลั่งรินลำพะเนียงคู่เคียงใจ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง
ตั้งอยู่หมู่ที่ 6
ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู
ภายใต้การบริหารงานโดย นายชยาวิทย์ ธาตุชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ
ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ รายการที่ 1 มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน รายการที่ 2 มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษา จัดโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจให้กับนักศึกษาสกร.อำเภอนากลางวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 จัดโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ 1 มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณะอักษรและมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน ข้อที่ 2 มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 3 มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 4 มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 5 มีกฎระเบียบทุกคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม ข้อที่ 6 บุคลากรทุกระดับเช่นอาจารย์ผู้บริหารลูกจ้างได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแบบแผนงานที่กำหนด ข้อที่ 7 มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา ข้อที่ 8 มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาดความเป็นเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 9 มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนรวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 10 มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรเครื่องมือ Safeguard ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพเช่นฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้าฝาครอบใบเลื่อยฝาครอบสายพานหรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น ข้อที่ 11 มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่ 12 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาเช่นถังดับเพลิงสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไม่เป็นต้นรวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน ข้อที่ 13 มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 14 มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ข้อที่ 15 มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี ข้อที่ 16 มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา ไม่รวมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย และมีการดำเนินการ ข้อที่ 17 มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ข้อที่ 18 มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากรและมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา ข้อที่ 19 มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระและที่ถ่ายปัสสาวะและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแยกชายหญิงที่พอเพียง ข้อที่ 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาบุคลากรได้รับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม ข้อที่ 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ ข้อที่ 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษาเช่นระบบแสงสว่างระบบระบายอากาศระดับความดังของเสียง เป็นต้น ข้อที่ 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ข้อที่ 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์นักเรียนและมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ข้อที่ 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนนักศึกษาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ข้อที่ 27 มีหนังสือตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อใช้ในการค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อที่ 28 มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเช่นการจัดระบบจราจรการสวมหมวกกันน็อกหรือการดูแลยานพาหนะรับส่งใบอนุญาตขับรถเป็นต้นสำหรับนักเรียนนักศึกษา ข้อที่ 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชนหรือผู้ปกครองหรือหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อที่ 30 มีจัดตั้งชมรมชุมนุมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา